เอ๊ะ
เย้ โตส่ำขี้ตาหมานี่
นะครับ ฟังแต่เสียงโคกเลย
เดี๋ยวเปิดคลิปไหม <laughs> สวัสดีครับมือนี้อยู่กับมัธยม
ไทบ้าน
ว่าไปเลย
สติสติไม่ค่อยดีครับช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันมัธยมไทบ้านนี่ก็ที่เป็นช่องสไตล์นี่เนาะ
ก็สิเป็นบ้านๆครับก็เฮาก็มาอยู่นำไร่นำนาหาอยู่หากินตามประสาเฮาก็จั่งใดก็ฝากติดตามพวกเราเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับว่าได้ช่องใหม่นะครับผมจั่งใดก็ฝากติดตามพวกเราสามคนเนี่ยเป็นช่อง
ครับ
แบบบ้านๆนะครับผม
ช่อง บ้านนะ โอ้นี่ครับได้มา หลายตัวเติบแล้ว เนี่ย
ต่อไปเราก็สิพยายามนะครับ
พยายามพยายาม
มันปลาเมื่อยปากแล้วครับตอนเนี้ย
เออ
โดนละ แม่งโดน
โดนหลายตายแล้ว ตายแล้วครับพี่น้องตัวแรกมากก็ตายแล้ว ตัวหน่อย
โอ้ย โตส่ำขี้ตาหมา
สิกินอิ่มบ่ซั่นเด้
ยำคำเดียว
อันนี้ใหญ่สุดแล้วครับนี่พี่น้อง ใหญ่สุดแล้ว <laughs> ใหญ่สุดแล้วเด้อเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวยังเหลืออีกคันหนึ่งเหลืออีกคันหนึ่ง เอ๊ะ
เย้ โตส่ำขี้ตาหมานี่
เอ๊ะ
กินคำเดียวเลยนะ
ไว้ซะไป อันนี้สิสิเฮ็ดเมนูหยังเนี่ยครับมื้อนี้
ไอ้มื้อนี้ว่าตำบักหุ่งกินกับ ปลาย่างว่าซั่น
ปลาย่างตอนแรกว่าสิป่นปลาบ่ได้ป่นแล้ว
บ่ได้ป่น คือบ่ได้กินดอกเบิ่งทรง
มันโดนหลาย <laughs> โดนหลายก็เลยเซาๆตอนนี้ก็เกิดปัญหานะครับ
มันมึง
บ่มีคนยอมกลัวปลาบ่มีคนยอมฆ่าปลาครับบัดนี้ มีปลาตัวสองตัวนี้มันตายแล้วครับ เลยเอามาย่าง
นะครับ ฟังแต่เสียงโคกเลย
มาครับวันนี้เร็วๆนะ
กว่าสิได้กินครับ
เร็วๆอันได้ปลาดุกสองตัวครับเพราะว่า มันนั่น มุ้ยไปขายครับ ก็เลยได้กินซ้ำนี่แหละพี่แบบ
อย่าไปว่าครับว่าบ่มีไผฆ่ามันได้ส่ำนี้ก็ว่าส่ำนี้
มันได้มันได้ซ้ำนี่นะ มันได้ซ้ำนี่นะ
คือมันหนีบไม้ไว้ ไว้มือมันสินะ กินอย่าเว้าดู๋ คือกันกับมุม กินนี่กินมีความสุข
แซ่บอยู่แล้วล่ะ
คำใหญ่ๆพี่น้อง ผักบ่เนี่ย
นะ เดี๋ยวนะอิ่มดิ มันหมดไหม เดี๋ยวอยู่สิ
มาครับกินข้าวแลง ทำยามแลง
ไส้กรอก
แล้วล่ะหัว
อืมหุ่งหมดแล้ววะ
แล้วแต่กระปุ่น
แล้วข้าวปุ้นมาเลย
แบบว่า ผมกินอั่นบักหุ่งบ่ได้ผมก็เลยเน้นข้าวปุ้นนะ ก็เลยตำให้ผู้อื่นเน้นข้าวปุ้นคือกันนะ
กินยากแห้งข้าวปุ้นนี่บ่เลย
หานิ้วได้บ่เนี่ย
แต่ จนเหลือแต่เหลือแต่สิกำเข้าปากพี่น้อง
หานิ้วได้บ่เนี่ย
ง่ายวะ
มีฝีมือจั่งซั้นล่ะ อืม เบิ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด <laughs> เจ้าเห็นหยังไง
โอ้โห้
โอ ย
พอไว้กัน แต่ว่าห่างกันไม่ดี
เอาต่อ
เจ้า เจ้าไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เลยครับอยาก ให้มีอิหยังมากินแซ่บๆอีกก็คอมเมนต์มาได้นะ ขันมีเงินเฮาก็สิซื้อมากินนะครับขันบ่มีเงินเฮาก็สิกินได้ตำบักหุ่งเพราะบัดนี้ล่ะครับ
ครับผมก็บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาจั่งซี้ครับ
ครับ ครับ ครับ
บ้านบ้านของเราครับ
บ้านไทบ้านมัธยมไทบ้านครับ อิ่มไปสินี้ <laughs> กินเรามาถ่ากินเลย <laughs> ครับจังไหนก็ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
นะ